วันนี้จะขอนำเสนอบ้านหนึ่งหลังนะครับ เสนอขาย อยู่ที่หมู่บ้านดรีมเพลส บ้านเลขที่ 129/421 นี่นะครับ นี่คือบริเวณด้านบนด้านหน้า บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ 21 ตารางวา มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ นี่คือห้องแรกที่พามาดูนะครับ ห้องที่ 2 นะครับ ห้องที่ 3 ด้านหลัง บริเวณด้านหลังนะครับ ห้องน้ำด้านบน ข้างในแบ่งเป็น 2 ห้อง บันไดลงไปนะครับ แล้วก็นี่พื้นที่ด้านล่างนะครับ พามาดูห้องน้ำด้านล่าง มี 2 ห้องเหมือนกันนะครับ ห้องครัวนะครับ ห้องครัวนี้ต่อเติมนะครับ ด้านบนต่อเติมหลังคายื่นออกไป เดิมมีแค่นี้ครับ แล้วก็ด้านหลัง มีทำที่วางของ มีซิงค์สำหรับล้างจาน แล้วก็ตรงนี้ตากผ้าได้ครับ อันนี้เป็นที่ระบายอากาศให้แดดลงมาได้ ลมผ่านได้ครับ เนื้อที่ 21 ตารางวานะครับ นี่คือบริเวณด้านหน้านะครับ นี่บ้านใกล้เคียง มีคนงานมาทำความสะอาดทุกเช้าครับ นี่บริเวณใกล้เคียง นี่ที่จอดรถครับ ที่จอดรถ จอดรถได้ 1 คัน ก็นี่บริเวณที่ว่างๆ นี่สุดซอย ซอย 30 นี่บริเวณด้านหน้า บริเวณหน้าบ้านนะครับ ทำแปลงผักเล็กๆไว้ นี่คือบ้านเลขที่ 129/421 หมู่บ้านดรีมเพลส อยู่ใกล้ เดี๋ยวจะพาไปดูสวนสาธารณะ อยู่ใกล้ วงแหวนรอบนอก ถนนกาญจนาภิเษกหมายเลข 9 ด้านหน้าเป็นโรงเรียนวรรัตน์นนท์ วรรัตน์ 2มีเรียนถึงประถมถึงมัธยม ถัดไปก็มีโรงเรียนเทพศิรินทร์ ใกล้กับโลตัสพระราม 5 ใกล้กับตลาดกรุงนนท์ เดินทางไป ปิ่นเกล้า พาต้าปิ่นเกล้า ไปสนามหลวงใช้เวลาประมาณ 10-20 นาที ใกล้ๆกับถนนพระบรมราชินี ใกล้ๆกับบริเวณ เป็นเขตติดต่อระหว่างสถานีรถไฟตลิ่งชัน แล้วก็มีรถไฟฟ้าสายสีแดง ใกล้ๆนะครับ แล้วก็มี ทุ่งมังกร พุทธมณฑลสาย 1ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ตลาดเที่ยงคืน พุทธมณฑลสาย 1 ตลาดสายใต้ใหม่ นี่คือบริเวณ สวนสาธารณะ ตอนนี้ฝนตกนะครับ สวนสาธารณะ ที่เป็น ย่อยๆนะครับ มีที่ออกกำลังกายให้โดยประมาณเด็กเล่นได้ตรงนี้อยู่ใกล้ๆบ้านเองครับ เดินมาประมาณสัก ไม่ถึง 20 เมตร ก็ถึงสวนสาธารณะแล้วครับ ที่นี่เงียบสงบ <coughs> ถ้าจะไปสวนสาธารณะใหญ่ก็จะมีอยู่นะครับ ด้านหน้า เป็นสวนสาธารณะ ประมาณสัก 100-200 เมตร ก็จะมีอีกสวนสาธารณะหนึ่ง แล้วก็ด้านหน้ามีสโมสรสระว่ายน้ำนะครับ หมู่บ้านนี้ ครับ